เอาอันไหนมันมีอันหัวใจกับอันไม่มีหัวใจ ของมามีเป็นคนถัก
โห หนูอยากได้ตัวเล็ก
เออตัวเล็กเหรอเออ
ขอตัวเล็กได้ไหม
อันหนูเอาตัวเล็กไป
น้องหัวเธอ
แต่ตัวเล็กพี่ไปต่อยมันเยอะละ
โอ้ยทำไมตูดสีชมพู
ซ้ายเป็นเอกลักษณ์มันตุ่นเป็นสีชมพูกับแก้มเป็นสีชมพู
ทุกคนดูน้องหัวล้าน
บ๊ายบาย
ไปล้างหน้าเร็ว
ซ้ายจะปลาน่ารัก
ไปล้างหน้าได้แล้ว
จะได้นอน
นี่ไงหนูเอากระเป๋ากุชชี่มาเพราะว่าหนูจะได้สะพายคู่พี่ไผ่
เออ
แต่ของหนูมันใบเล็กใส่อะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
ใส่ได้แค่บัตร
หรู มาเออ
น้องกล้วยกิงโกะ อ๋อ เขาบอกมันคือกิงโกะกับนมกล้วยผสมกัน
ใช่
กิงโกะมีอันนี้เหรอ
ใช่
ไม่คอยาวจังเลยอะ
แม่พี่เป็นคนถัก
จะคอขาดปะนี่ แม่พี่ไผ่เลยเหรอ
ใช่แม่พี่เลย
ถักเองอะนะ
ใช่แม่ถักเองเลยพี่มีเป็น10ตัวเลยอยู่ห้องอ่ะ
แบบนี้เหรอ
เป็นตัวแบบอื่นแต่ไม่ใช่ตัวกล้วยนี้ตัวกล้วยนี้มันน่ารักดีแล้วอยู่ดีแม่พี่ก็ถักมาให้อีกตัวหนึ่งพี่ก็เลยเอามาให้
เก็บน้องไว้ เอาไปด้วยแล้วกัน ใส่ปลาเก่า ทุกคนหนูไปแล้วนะ บ๊ายบาย